สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม มาชมครับผมไก่แจ้สร้างรายได้ไก่แจ้สร้างอาชีพครับผม ตอนนี้ก็จับฝึกแค่นิ่งครับผม สำหรับคนรักไก่ทุกท่านครับผม ก็สวัสดีครับผมตอนบ่ายๆครับผม มาชมเสียงครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่ว่า นับคะแนนเสียงครับผมของไก่แต่ละตัว ฝึกครับผมก็ฝึก ฝึกไว้ครับผม เผื่อฝนทิ้งฤดูก็จะได้ จัดทำการแข่ง มาชม ชมเสียงแต่ละตัวครับผมสวยๆครับผม เสียงเพราะๆครับผม เลี้ยงเพื่อขยายสายพันธุ์ของไก่แจ้ครับผมสวยงาม ไก่แก้มขาวครับผม สวยๆครับผม เอาลูกเอา ว้าว มาชมใกล้ๆแต่ละตัวครับผมเดี๋ยวให้ชมใกล้ๆครับผม ตัวนี้ตัวแรกครับผมตัวแรกสวยๆครับผมแก้มขาว สวยๆครับผม เสียงเหมือนไก่เถื่อนครับผมตัวนี้ อ่ะตัวที่สองครับผม กลัวกล้องครับผม ก็ขออนุญาตครับผม ทำให้ดีที่สุด ตัวนี้ครับผมตัวที่สองนะผมนะ ถอยก่อนถอยก่อนเผื่อเขากระโดด ครับผม อ่ะตัวที่สามครับผม ตัวนี้ออกแดงๆหน่อยครับผมเหมือนนกกระปูด นี่ครับผม แก้มขาวสวยๆครับผมรอๆ ปกติก็เป็นไก่ต่อแล้วครับผม ก็ไม่เน้นเข้าป่าแล้วครับผมบ่าวบึงกาฬไม่เน้นเข้าป่าแล้วก็ จะเน้นความสวยงาม เลี้ยงเพื่อขยายสายพันธุ์เพื่อประกอบ อาชีพครับผม กุ๊ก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  ตัวนี้ก็มีมานานแล้วนะครับผมนะเป็นไก่ต่อนี่ก็มีมานานแต่ว่าเลี้ยงเป็นอาชีพ สวยๆครับผม อันนี้ตัวที่สามครับผม มาชมอีกตัวครับผม ตัวนี้ครับผม ดูครับผม ไก่หนุ่มครับผมเจ็ดแปดเดือน สวยๆครับผม สวยๆ ว้าว สุดยอดครับผม สนใจก็สอบถามได้ครับผม สามารถเอาไปประกอบอาชีพได้ครับผม ต่อยอดได้ครับผม ไก่แจ้สวยงาม ไก่แจ้สร้างรายได้สร้างอาชีพครับผม นี่ครับผม ขออนุญาตไม่จับตัวนะครับนะ ก็ปล่อยให้น้องไก่เขาอยู่บนคอนไปเลยครับผม นู่นนะผมอีกตัวขายแล้วครับผมอ่ะขอขอให้ห่างไกลๆครับผมชมครับผม ครับผมก็ตัดหญ้าหน้าบ้านเรียบร้อยครับผม นี่ครับผม ตัดเรียบร้อยครับผมตัดหญ้าหน้าบ้านเรียบร้อย ชมเสียงเพราะๆแต่ละตัวครับผม แต่ก่อนก็หญ้ายังรกอยู่ครับผมตัดสนามไว้ครับผม นาน สุดยอดครับผม ก็สอบถามพูดคุยกันได้ครับผม ทาง เฟซบุ๊ก ก็บ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม ทางไลน์ก็ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปดครับผม สนใจก็ พูดคุยกันได้ครับผม ฝนทิ้งช่วงก็ว่าจัดแข่งครับผม ไก่แจ้สวยงามครับผมน้องไก่ก็ชอบตกใจครับผมเพราะว่านกบินผ่านก็จะมีเสียงร้องเสียงอะไรบ้างครับผม ปกติของสัญชาตญาณของไก่ครับผม นี่ครับผม อย่างเช่นตัวนี้สวยนะผมนะนี่ครับผม ดูครับผม ความหล่อครับผม แก้มขาวๆ ตัวนี้ไม่เปรียวนะผมนะ น้องไก่ก็ไม่เปรียวครับผม อันนี้คือสังวาน อันนี้สร้อยหางครับผมสร้อยหาง อันนี้หางพวงครับผมหางพวง ตัวนี้หางออกได้อีกอยู่ครับผม ตัวนี้คือหน้าฝนครับผม ไก่ปกติจะถ่ายขนครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝน ไก่ถ่ายขน ผัดขนครับผม ดู คิ้วสวยๆ ตัวนี้คือไม่ได้ผูกขานะครับนะ ปกติน้องไก่จะเปียวนะผมนะ อันนี้คือไม่เปียวผมเล่นกับเขาทุกวันให้กับความรักให้กับเขาครับผม เพราะว่าเป็น ไก่ต่อ ปกติเป็นไก่ต่อครับผม สำหรับคนรักไก่แจ้ไก่ต่อทุกท่านครับผม เลี้ยงเพื่อความสวยงาม แล้วก็เพื่อประกอบอาชีพก็ได้ครับผม สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว มาดูอีกตัวนี้ครับผม นี่ครับผม ดูครับผม สวย นะชมเสียงไกลๆครับผม ขอเงียบหน่อยแล้วก็ให้น้องเขาขันครับผม บางทีนกบินผ่านก็ร้องครับผม ตกใจ เขานึกว่าเหยี่ยวครับผม ประมาณนี้ อ้าว ฝนกำลังจะมาครับผมพี่น้อง เขาอารมณ์ดีเขาก็จะขันให้ฟังครับผม เอาไว้ปลูกยามเช้าก็ได้ครับผม ไก่จะขันตอนเช้า เพื่อว่าปลุก ให้เราไปทำงาน หรือว่าให้เราตื่นแต่เช้าครับผม เพราะว่าไก่จะปลุกตอนเช้าครับผม อย่างเช่นนอนสวนนอนอะไรนี่ครับผม สบายเลยครับผม อากาศดีๆ ยามเช้าก็ได้ยินเสียงขันก็ชื่นใจแล้วผม พร้อมที่จะไปทำงาน สำหรับคนรักไก่ต่อเท่านั้นครับผม ฟ้ามืดมาแล้วครับผม ดูครับผม ฟ้าข้างบนครับผม ก็เริ่มฝนจะตกแล้วครับผม มาเริ่มมาแล้วครับผม ฝนบึงกาฬก็ตกเกือบทุกวันครับผมนั่นครับผม ตรงนี้โล่งอยู่ อีกฝั่งหนึ่งมืดครับผม นี่ครับผม ว้าว สุดยอดครับผม ก็ฝากขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามกับบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณท่านที่รับชมและก็ติดตามเข้ามาใหม่ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆอยู่ดีมีแฮงครับผม ก็ขอทำอะไรก็ให้เจริญเจริญครับผม ขอบคุณมาก เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาใหม่และติดตามใหม่ครับผมก็ฝากขอบคุณครับผม เอาเพียงแค่นี้ครับผมคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องครับผม ขอบคุณครับที่รับชมกับบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ